สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องความรู้ใกล้ฉันของเราอีกครั้งครับ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผม และรายการ Balance Talks เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้คุณรู้สึกถึงความตึงเครียดบางอย่างที่ลอยอยู่ในอากาศไหมครับ ข่าวสงครามที่ปะทุขึ้นหลายจุดทั่วโลก สภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวน เงินเฟ้อยังสูง ความกังวลเหล่านี้กำลังคืบคลานเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราอย่างเงียบๆ เคยไหมครับ ที่อ่านข่าวแล้วรู้สึกใจหาย กังวลว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างไร หรือบางทีอาจจะนอนไม่หลับเพราะคิดถึงอนาคตที่ไม่แน่นอน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญ และเร่งด่วนที่สุดในยุคนี้ครับ นั่นคือการจัดการความเครียดจากวิกฤตโลก และการสร้างความมั่นคงทางการเงิน เพื่อให้ชีวิตของคุณยังคงมีสมดุล ไม่ว่าพายุข้างนอกจะโหมกระหน่ำแค่ไหนก็ตาม แต่ทำไมแค่ข่าวสงครามที่อยู่ไกลตัว หรือตัวเลขเศรษฐกิจที่เราไม่เข้าใจ ก็สามารถทำให้เรากังวลได้มากขนาดนั้น และทำไมนักเศรษฐศาสตร์หลายคนถึงกับแนะนำให้เตรียมเงินสดไว้ในยามฉุกเฉิน มันเกี่ยวข้องกันอย่างไร นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเหตุการณ์ภายนอกเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของจิตวิทยาการรับมือกับความไม่แน่นอน และความต้องการพื้นฐานในการรู้สึกปลอดภัยของมนุษย์เราทุกคน วันนี้ผมจะพาคุณไปค้นพบ 3 กุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงระหว่างการจัดการจิตใจกับการเตรียมพร้อมทางการเงิน เพื่อให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของความเครียดจากสถานการณ์โลก และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงและมีสมดุล ก่อนที่เราจะไปกัน ผมอยากให้คุณจำข้อความนี้ไว้ครับ ความสงบในใจไม่ได้มาจากโลกที่ไร้ปัญหา แต่มาจากการที่เรามีระบบที่ดีในการรับมือกับมัน พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปกันเลย กุญแจสำคัญดอกแรก เข้าใจและลดทอนความกังวล จิตวิทยาแห่งการควบคุมสิ่งที่ไม่แน่นอน ในภาวะวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นสงคราม หรือเศรษฐกิจ สิ่งแรกที่มักจะเกิดขึ้นกับเรา คือความกังวลและความกลัวครับ ข่าวสารที่ถาโถมเข้ามา ทั้งจริงและเท็จทำให้เราจมดิ่ง และรู้สึกว่าชีวิตอยู่เหนือการควบคุม ประเด็นแรกภายใต้กุญแจดอกนี้ครับ คือ รับรู้แต่ไม่จมดิ่ง หรือจิตวิทยาของการกรองข้อมูล สมองของเราถูกออกแบบมาให้มองหาภัยคุกคามครับ และข่าวร้ายมักจะดึงดูดความสนใจได้มากกว่าข่าวดี นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า negativity bias หรืออคติเชิงลบ ยิ่งเราเสพข่าวร้ายมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกถูกคุกคามมากขึ้นเท่านั้นครับ งานวิจัยด้านจิตวิทยาการรับรู้ และจิตวิทยาเชิงบวก ชี้ชัดว่า การได้รับข้อมูลเชิงลบมากเกินไป สามารถนำไปสู่ภาวะวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าได้ ลองนึกถึงคำว่า doom scrolling ที่เราเห็นบ่อยๆ ในช่วงวิกฤตนะครับ นั่นแหละครับคือผลกระทบจากการเสพข่าวสารมากเกินไปโดยไม่รู้ตัว แล้วเราจะจัดการกับข้อมูลมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไร เพื่อไม่ให้เราจมดิ่งไปกับมัน ประการแรกเลยครับ ให้คุณกำหนดเขตปลอดข่าวร้ายของตัวเอง ลองจำกัดเวลาในการเสพข่าวร้ายครับ อาจจะแค่ 15-30 นาทีต่อวัน แล้วเลือกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเท่านั้น เช่นสำนักข่าวหลักหรือผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ ที่คุณไว้ใจ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตจะดีต่อใจเราครับ เหมือนกับการเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพนั่นแหละครับ ประการที่ 2 ใช้ตัวกรองข้อมูลในสมองของคุณ เมื่อได้รับข้อมูลให้ตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่า นี่เป็นเรื่องจริงไหมจำเป็นต้องรู้ตอนนี้เลยหรือเปล่า มีผลกระทบต่อชีวิตฉันโดยตรงแค่ไหน การตั้งคำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณประเมินได้ว่า ข้อมูลนั้นๆ สมควรที่คุณจะให้ความสนใจและพลังงานไปกับมันหรือไม่ และประการสุดท้ายครับ ฝึก mindfulness หรือการอยู่กับปัจจุบัน เมื่อคุณรู้สึกว่าความคิดกำลังฟุ้งซ่านไปกับความกังวล ลองดึงตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบันด้วยการหายใจลึกๆ ช้าๆ หรือโฟกัสกับกิจกรรมที่กำลังทำอยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการดื่มกาแฟ การทำงานหรือการเดินเล่น การอยู่กับปัจจุบันจะช่วยให้จิตใจสงบลงได้มากครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นสำคัญภายใต้กุญแจดอกแรกนี้ครับ นั่นคือ สร้างพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจ หรือจิตวิทยาแห่งการควบคุมภายใน เมื่อเรารู้สึกว่าควบคุมสถานการณ์ภายนอกที่เกิดขึ้นรอบตัวไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้และควรทำคือ ควบคุมภายในตัวเองครับ การมีที่พึ่งหรือพื้นที่ปลอดภัยจะช่วยลดความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักจิตวิทยาได้พูดถึงแนวคิดเรื่อง locus of control หรือจุดควบคุมครับ คือคนที่เชื่อว่าตนเองสามารถควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตได้ เราเรียกว่ามี internal locus of control มักจะมีความเครียดน้อยกว่า และมีความสุขมากกว่าคนที่รู้สึกว่าทุกอย่างถูกควบคุมโดยปัจจัยภายนอก external locus of control การที่เราสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองก็คือการเสริมสร้างจุดควบคุมภายในของเรานั่นเองครับ แล้วเราจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยนี้ได้อย่างไร อันดับแรก สร้าง safe space ของคุณเองครับ นี่อาจจะเป็นมุมสงบสงบในบ้านที่คุณรู้สึกผ่อนคลายที่สุด
เป็นกิจกรรมที่คุณทำแล้วมีความสุขมากๆ เช่นการอ่านหนังสือ การฟังเพลง การวาดรูป การเล่นกีฬา หรือแม้แต่การใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรัก หรือสัตว์เลี้ยง การมีพื้นที่เหล่านี้ช่วยให้จิตใจได้พักผ่อนและฟื้นฟูพลังงาน อันดับที่ 2 โฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้น ในขณะที่เราไม่สามารถหยุดสงคราม หรือควบคุมตลาดหุ้นได้ แต่เราสามารถควบคุมการเตรียมตัวส่วนบุคคลของเราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน สุขภาพกาย สุขภาพใจ หรือการเพิ่มพูนความรู้ โฟกัสไปที่สิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้โดยตรง จะช่วยลดความกังวลในสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเราลงไปได้มากครับ กุญแจสำคัญดอกที่ 2 เตรียมเงินสด ปลดล็อกความกังวล จิตวิทยาแห่งความมั่นคงทางการเงิน ในช่วงเวลาที่โลกปั่นป่วน นักเศรษฐศาสตร์หลายคนแนะนำให้เราเตรียมเงินสดไว้ในยามฉุกเฉิน แล้วทำไมเงินสดถึงมีความสำคัญขนาดนั้นในภาวะวิกฤต และมันจะช่วยลดความเครียดให้กับเราได้อย่างไร เริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกครับ เงินสดเท่ากับเกราะป้องกันทางใจ นี่คือจิตวิทยาแห่งความปลอดภัยทางการเงิน เงินสดในมือให้ความรู้สึกปลอดภัยและควบคุมได้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนครับ มันคือกันชนที่ช่วยให้เราไม่ต้องตัดสินใจภายใต้ความกดดัน หรือเผชิญกับสถานการณ์เลวร้ายแบบที่ไม่มีทางออก งานวิจัยด้านจิตวิทยาการเงินแสดงให้เห็นว่า การมีเงินสำรองฉุกเฉินสัมพันธ์โดยตรงกับระดับความเครียดที่ลดลง และความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจที่เพิ่มขึ้นครับ ความรู้สึกปลอดภัยนี้เกิดจากการรับรู้ว่าเรามีทรัพยากรที่จะรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉิน การตกงานกระทันหัน หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากเงินเฟ้อ แล้วเราจะสร้างกรอบป้องกันทางใจด้วยเงินสดได้อย่างไร อย่างแรกเลยครับ สร้างเงินสดสำรองฉุกเฉินให้กับตัวเอง ตั้งเป้าหมายไว้ที่ 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็นประจำของคุณ หากเริ่มจากจำนวนมากไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับ เริ่มจากจำนวนน้อยๆก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามกำลังของคุณ อย่างที่ 2 แยกบัญชีเงินฉุกเฉินให้ชัดเจน เก็บเงินก้อนนี้ไว้ในบัญชีที่เข้าถึงง่าย แต่ไม่ใช่บัญชีที่คุณใช้จ่ายประจำ เพื่อป้องกันการนำเงินไปใช้ก่อนจำเป็น การแยกบัญชีจะช่วยให้คุณสบายใจและรู้ว่าเงินก้อนนี้มีไว้เพื่อสถานการณ์ฉุกเฉินจริง ๆ เท่านั้น และสิ่งสำคัญสุดท้ายทำความเข้าใจความสำคัญของสภาพคล่อง ในช่วงวิกฤต ทรัพย์สินบางอย่าง เช่นที่ดิน หุ้น หรือกองทุน อาจเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ยาก หรือราคาอาจจะตกฮวบฮาบการมีเงินสดในมือจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
เพราะสามารถนำไปใช้ได้ทันทีในยามจำเป็นครับ ต่อมาในกุญแจดอกที่ 2 นี้ คือเรื่องของวินัยทางการเงิน เท่ากับพลังแห่งการควบคุม นี่คือจิตวิทยาแห่งความเชื่อมั่นในตนเอง การมีวินัยในการจัดการเงิน ไม่ใช่แค่ทำให้เรารวยขึ้นเท่านั้นครับ แต่มันยังช่วยสร้างความรู้สึกมีอำนาจควบคุมชีวิต และลดความรู้สึก helpless หรือการรู้สึกไร้ทางเลือกในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แนวคิด self efficacy หรือความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองบอกเราว่า เมื่อเราทำบางสิ่งได้สำเร็จ เช่นออมเงินได้ตามเป้าหมาย หรือปลดหนี้ได้ เราจะรู้สึกมั่นใจในความสามารถของตัวเองมากขึ้นครับ ซึ่งความมั่นใจนี่เองจะช่วยลดความเครียด และเพิ่มขีดความสามารถในการรับมือกับความท้าทายอื่น ๆ ในชีวิตได้ แล้วเราจะสร้างวินัยทางการเงินเพื่อเพิ่มพลังแห่งการควบคุมนี้ได้อย่างไร อันดับแรกทำงบประมาณส่วนบุคคลครับ รับรู้รายรับรายจ่ายของตัวเองอย่างชัดเจนในแต่ละเดือน คุณอาจจะใช้แอปพลิเคชัน หรือจดบันทึกด้วยมือก็ได้ การทำงบประมาณจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมทางการเงิน และหาจุดที่สามารถประหยัด หรือจัดสรรเงินใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันดับที่ 2 ลดหนี้เสียให้ได้มากที่สุด เน้นการปลดหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง เช่นหนี้บัตรเครดิต หรือหนี้ส่วนบุคคล การไม่มีหนี้จะช่วยลดภาระทางการเงิน และเพิ่มสภาพคล่องให้กับคุณอย่างมหาศาลครับ และอันดับสุดท้าย วางแผนการเงินอย่างมีสติ ไม่ตัดสินใจทางการเงินด้วยอารมณ์ หรือตามกระแสข่าวที่อาจจะเกินจริง แต่ให้ศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินหากจำเป็น และสร้างแผนการเงินที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และความเสี่ยงที่คุณรับได้ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณมั่นคงทางการเงินในระยะยาวครับ กุญแจสำคัญดอกที่ 3 สร้างสมดุล เพื่อชีวิตที่มั่นคง จิตวิทยาแห่งการรับมือและเติบโต การมีเงินสดสำรองและการจัดการความเครียดเป็นสิ่งสำคัญครับ แต่เราจะรักษาสมดุลในระยะยาวได้อย่างไร เพื่อไม่ให้ชีวิตถูกกลืนกินด้วยความกลัว และยังคงเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีความสุข ประเด็นแรกภายใต้กุญแจดอกนี้ครับคือ resilience หรือพลังแห่งการฟื้นตัวจากวิกฤต นี่คือจิตวิทยาของการเติบโตจากความยากลำบาก การที่คนเราสามารถล้มและลุกได้ ไม่ใช่แค่ผ่านพ้นวิกฤตไปได้เท่านั้น แต่ยังแข็งแกร่งขึ้นจากมันอีกด้วย นี่คือแนวคิดของ resilience หรือความยืดหยุ่นทางจิตใจ และ post traumatic growth หรือการเติบโตหลังบาดแผลครับ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เรามีศักยภาพในการปรับตัวและเติบโตจากประสบการณ์เชิงลบได้ การมีระบบสนับสนุนที่ดี และทัศนคติเชิงบวก มีส่วนช่วยอย่างมากในการฟื้นตัวจากความยากลำบาก แล้วเราจะพัฒนาพลังแห่งการฟื้นตัวนี้ได้อย่างไร ประการแรก สร้างระบบสนับสนุนทางสังคมที่แข็งแกร่งให้กับตัวเอง พูดคุยกับเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือคนที่คุณไว้ใจ การแบ่งปันความกังวล หรือความรู้สึกต่างๆ ออกมา จะช่วยลดภาระทางใจได้มาก และการได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างก็เป็นพลังสำคัญในการผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ประการที่ 2 รักษาสุขภาพกายและใจของคุณให้ดีอยู่เสมอ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การกินอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับให้เพียงพอ และการหาเวลาทำกิจกรรมที่คุณผ่อนคลายและมีความสุข ล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญของการมี resilience หรือความยืดหยุ่นทางจิตใจที่แข็งแรงครับ เพราะร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง จะช่วยให้คุณรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น และประการสุดท้าย ลองค้นหาความหมายในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ในวิกฤตที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรดี แต่ก็อาจจะมีบทเรียนหรือโอกาสเล็กๆ ที่ทำให้เราเติบโต หรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้มาก่อน การมองหาแง่บวกในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จะช่วยให้คุณมีกำลังใจที่จะก้าวต่อไปครับ มาถึงประเด็นสุดท้ายในกุญแจดอกที่ 3 นี้ครับ คือ purpose beyond fear หรือชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยเป้าหมาย นี่คือจิตวิทยาแห่งความหมายและแรงจูงใจ
เมื่อเรามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าความกลัว เราจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรค และหาหนทางในการรับมือกับความไม่แน่นอนได้ นักจิตวิทยาผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันอย่างวิกเตอร์ แฟรงเคิลชี้ว่าการมีความหมายในชีวิต คือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดที่ทำให้มนุษย์สามารถอดทนต่อความทุกข์ยากได้ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจึงช่วยให้เรามีทิศทาง และมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป แล้วเราจะค้นหาและใช้พลังแห่งเป้าหมายนี้ได้อย่างไร อันดับแรกกำหนดเป้าหมายส่วนตัวที่ชัดเจนให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายด้านการเงินที่คุณต้องการจะบรรลุ เป้าหมายด้านสุขภาพที่คุณอยากจะดูแล เป้าหมายด้านครอบครัวที่คุณอยากจะสร้าง หรือแม้แต่เป้าหมายด้านการพัฒนาตัวเอง ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นในอนาคต การมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจ และมีทิศทางในชีวิต อันดับที่ 2 ใช้วิกฤตเป็นโอกาส บางครั้งสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ไม่ได้มีแต่เรื่องร้ายเสมอไปครับ มันอาจเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ขอเพียงเราเปิดใจและมองหาโอกาสนั้น และอันดับสุดท้าย มุ่งมั่นในสิ่งที่คุณสร้างได้ แม้สงครามจะอยู่เหนือการควบคุมของเรา หรือเศรษฐกิจจะผันผวนเพียงใด แต่เรายังสามารถควบคุมการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับตัวเอง คนในครอบครัว และคนรอบข้างได้ครับ การมุ่งมั่นกับการสร้างคุณค่า และทำในสิ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเรา จะช่วยให้เรามีพลังบวก และไม่จมอยู่กับความกังวลครับ เข้าสู่ช่วงบทสรุปของเนื้อหา ชีวิตที่มั่นคงในวันที่โลกไม่มั่นคงแล้วครับ เราได้เห็นแล้วครับว่า การรับมือกับความเครียดจากภาวะสงครามและเศรษฐกิจ ไม่ใช่แค่การเตรียมเงิน หรือการหลบหนีความจริง แต่มันคือการใช้พลังจิตวิทยา ควบคู่ไปกับการวางแผนทางการเงินอย่างชาญฉลาด คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักเศรษฐศาสตร์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระดับโลก แต่คุณสามารถมีความสมดุลและความสงบในใจได้ แม้ในวันที่โลกไม่มั่นคงก็ตาม คำถามสุดท้ายสำหรับคุณคือ คุณพร้อมที่จะปลดล็อกพลังเหล่านี้ และนำกุญแจทั้ง 3 ดอกนี้ไปใช้เพื่อสร้างชีวิตที่มั่นคงและมีสมดุลในวันนี้แล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นเข้าใจและลดทอนความกังวล ด้วยการกรองข้อมูล และสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้จิตใจ หรือเตรียมเงินสด สร้างเกราะป้องกันทางใจด้วยเงินสำรองฉุกเฉิน และวินัยทางการเงิน และสร้างสมดุลด้วยการพัฒนา resilience และมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าความกลัว
จำไว้ว่า ความสงบในใจไม่ได้มาจากโลกที่ไร้ปัญหา แต่มาจากการที่เรามีระบบที่ดีในการรับมือกับมัน และเงินสดคือราชาในยามวิกฤต แต่จิตใจที่เข้มแข็งคือราชินีที่จะนำพาคุณผ่านพ้นทุกพายุ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการ Balance Talks ในช่องความรู้ใกล้ฉันนะครับ ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ว่าคุณจะนำกุญแจจิตวิทยาข้อไหน ไปใช้ในชีวิตของคุณก่อนเป็นอันดับแรก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ